สวัสดีครับ มาเริ่มทำเกมกันต่อเลยนะครับ น่าจะหารูปกันครบละ ไปที่ Xcode ครับ Create new project ครับ ตั้งชื่อว่า อันนี้แล้วกัน Pretty Bad Girl Hunto แบบนี้ เลือกเป็น ใครจะเลือกเป็น iPhone iPad ก็ได้นะครับ ผมเลือกเป็น Universal โอเควางไว้ที่ Desktop ผมไม่เอาแนวตั้งนะครับ เพราะว่าแนวตั้งมันเกมเราออกแบบมาเป็นแนวนอน ก็เอา Portrait ออก โอเค แล้วก็ไปที่ Asset ก่อน ไปเอารูปที่เราเตรียมมานะครับ ลากใส่เข้าไปเนี่ยทั้งหมด อันนี้ไม่เกี่ยว โอเค ลากใส่เลยครับ นี่ ใส่เสร็จก็ไปที่ main storyboard ผมเปิดตัวนี้ขึ้นมาจะได้เห็น preview ด้วยนะครับ ผมลบอันนี้ออก iPhone 4 นิ้วไม่เอา เราเอาเล็กสุดเลยจะได้เห็นชัด พลิกเป็นแนวนอนด้วย เพราะเราทำแต่แนวนอนนะครับ แล้วก็เทียบกับไซส์ใหญ่เลยคือ iPad พอละ แค่นี้ เอาข้างเดี๋ยวนะ มองไม่เห็นเลย เดี๋ยว ขอจัดหน้าแป๊บหนึ่งนะครับ เอาอันนี้ออกเลย ทางซ้าย โอเค ค่อยมีพื้นที่หน่อย พอละ เห็นละ ถือว่าเป็นการหัดวาง Layout แล้วกันนะครับ ใช้ UI Image View ลากมา แล้วก็เนี่ยไปที่อะไรนะ Attribute ตัวนี้ครับ เปลี่ยน Image เป็น Background ที่เราเตรียมมา โอเค แล้วก็คลิกที่ Background นะครับ Command ไปที่ View แล้วนี่ครับ Alignment นี่ซ้ายขวาบนล่างหมด Update New Constant โอเค แล้วก็เลือกตัวนี้ อันนี้มันไม่สวย Scale to Fill เนี่ยเปลี่ยนเป็น Aspect Fit ก็ไม่ได้ เพราะว่าถ้ารูปเราที่หามาเนี่ย มันเล็กกว่าเห็นไหมครับ มันจะมีขอบ แล้วก็เปลี่ยนเป็น Aspect Fill ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่รูปที่เราเลือกมา โอเค ลอง compile ดูบ่อยๆก็ดีนะครับ จะได้เห็นว่ามันหน้าตาเป็นยังไง ใช้ได้ ต่อไปเราก็ใส่อะไรดี Hero นะครับ ลาก Image View มา แล้วก็ เปลี่ยนชื่อเป็น เดี๋ยวใส่เลือก Image ก่อน เอารูป Hero ที่เราเลือกมานะครับ นี่ใส่เข้าไป แล้วก็เปลี่ยนเป็นจาก Scale to Fill เป็น Aspect Fit ไม่งั้นมันจะรูปน่าเกลียด ผมเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับ เป็น Hero คราวนี้เนี่ยถ้าเราไป pin มันโดยการใส่ width กับ height เข้าไปเนี่ยครับ ถ้าเรา fix width กับ height เนี่ย เวลาเราเปลี่ยน device จาก iPhone เป็น iPad ถ้าเราทำเป็น Universal ไว้นะครับ เป็น iPad หรือว่าเป็นตัวอะไรที่หน้าจอไม่เท่ากัน ขนาดตัวนี้มันจะเล็กลงเห็นไหมครับ ดูใน iPad นะครับ เทียบกับ iPhone มันจะไม่คือไม่สวยอะ่ะเราอาจจะใช้วิธีอีกแบบหนึ่งก็คือว่า ให้ขนาดของความ width กับ height เนี่ย ความกว้างกับสูงเนี่ย มันขยายตามขนาดจอนะครับ ก็ทำแบบนี้ก็ได้ กด Hero แล้ว Command ค้างไว้ไปที่ Super View ก็คือ View ทั้งหมด <coughs> โทษครับ แล้วเราก็ไปที่ pin ครับ แล้วก็ equal width equal height เลย add constant ให้มันใหญ่เท่ากันเลย เห็นไหมครับ <laughs> ตัวมันเริ่มเลยแต่คราวนี้เราไม่ได้ต้องการให้ใหญ่ขนาดนี้ เราก็ไปที่ Hero นะครับ แล้วไปที่ตัวนี้ Size Property double click ที่ equal width to super view เห็นไหมครับ เปลี่ยน multiplier ตัวนี้เป็นตามขนาดที่เราต้องการตัวคูณนะครับ ผมเปลี่ยนเป็นสัก 0.3 ใน width ในความกว้างดูผลลัพธ์เห็นไหมครับเริ่มเล็กลงเริ่มสวยละ แล้วก็ไปเปลี่ยนขนาดนี่ครับ equal height เป็นคูณสักเท่าไหร่เดียสัก 0.5 สูงสักครึ่งหนึ่ง เห็นไหมครับ ใช้ได้เลย คราวนี้ก็ command ค้างไว้ไปที่ view นะครับ ผมให้มันนี่มาที่ alignment alignment leading edge เว้นสักเท่าไหร่ก็แล้วแต่ 14 ก็ได้ ตั้งเองนะครับตรงนี้ add item new constant update frame โอเคเริ่มดูดีขึ้นใช่ไหมครับ ต่อไปก็ผมลาก image ตัวนี้มาวาง จะทำไอตัวพลังมันนะครับ พลังชีวิต HP ไปเลือก image ก่อน เอารูปที่เตรียมมาใส่เลย scoreboard เห็นไหมครับ แบบนี้ ขอเปลี่ยนชื่อนิดนึงเป็น scoreboard player hero scoreboard hero แบบนี้ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ขนาดก็เหมือนกัน ผม command ค้างไว้แล้วไปที่ view คลิกตรงนี้ equal width equal height แล้วมาปรับขนาดตัวคูณเอานะครับ นี่ ตรงนี้ตรง Size Inspector Double Click ตรง Equal Width ปรับขนาดตัวคูณเป็นเท่าไหร่ดี เอาสัก 0.2 ก็พอแล้วมั้ง ความกว้าง โอ้โห นี่เต็มหน้าจอเลยนะโอเค คราวนี้ก็ไปจิ้มที่ Scoreboard Hero นะครับ Equal Height ความสูงเอาสัก 0.1 พอ ดูผลลัพธ์ตรงนี้นะครับ ตรงแถวเนี้ย น่าจะโอเคขึ้น อันนี้มองไม่เห็นใช่ไหมครับ เราไปปรับมัน Scoreboard Hero Command ค้างไว้จิ้มไปที่ View แล้วก็ Alignment bottom edge ห่างศูนย์เลย ชิดข้างล่างสุด นี่ อัปเดตเฟรมด้วย โอเค เห็นไหมใช้ได้ละ คราวนี้เราก็จะให้มันอยู่ตรงกลางของรูปของฮีโร่เราก็กดที่ Scoreboard Hero นะครับ แล้ว Command ค้างไว้ไปที่ Hero แล้วก็ Alignment Horizontal ไม่ใช่ต้องตรงนี้ครับ Horizontal Center โอเค ตรงกลางของฮีโร่ละคราวนี้อยากให้ฮีโร่มาอยู่บนนี้ใช่ไหมครับ ก็กดที่ฮีโร่ก่อน แล้วก็กดที่ตัว command ค้างไว้นะครับ กดที่ scoreboard hero คือเราจะเอาตัวนี้มาตรึงติดกับตัวนี้ แล้วเราก็นี่ครับ alignment ไปที่ bottom edge ห่างสัก 5 อัปเดต new constraint เลย ไอ้ทำไมจมลงไปเลย จมลงไปแบบนี้เราดูว่าผิดพลาดอะไร จิ้มไปที่ฮีโร่นะครับ ไปที่ Size Property ดูที่ตรงนี้ ตรง Align Bottom เนี่ย ดับเบิลคลิกดู First item Scoreboard Hero อ๋อ Bottom เราต้องเปลี่ยนเป็น Top เห็นไหมครับ โผล่ขึ้นมาแล้วบนนี้ เรียบร้อย จากนั้นก็ Image View ลากมานี่นะครับ เอาเป็นศัตรูบ้าง Monster เลือก Image เป็นสักอันหนึ่งอะไรก็ได้นะครับ รูปแรก รูปค้างคาวแล้วกัน เปลี่ยนโหมดเป็น Aspect Fit จากนั้นก็ทำเหมือนเดิมครับ กดตัวนี้นะครับPurple Bat ตัวนี้ผมเปลี่ยนชื่อก่อน เปลี่ยนเป็น Monster แล้วกัน โอเค แล้ว Command ค้างไว้ไปที่ View กดที่ Pin Equal Width Equal Height แล้วก็เคลียร์ก่อนนะครับ ไปที่ Monster เหมือนเดิมไปที่ Size Property Double Click ที่ Equal Width เปลี่ยนตัว Multiplier ครับ ตัวคูณเป็นเท่าไหร่ดีเอาแล้วแต่เราจะกะนะครับ ผมเอาสักครึ่งหนึ่ง 0.5 ดูที่ผลลัพธ์เริ่มดูดีขึ้น ไปที่ Monster ใหม่นะครับ ดับเบิลคลิกที่ Equal Height Multiplier เปลี่ยนตัวคูณเป็น 0.5 เหมือนกัน เป็นไงบ้าง เริ่มสวยละไซส์ดูตรงนี้นะครับ คราวนี้ก็ตรึงมันมาที่ monster นะครับ command ค้างไว้ไปที่ view แล้วก็ไปที่ align trailing edge เอาแล้วเท่าไหร่ก็ได้ ผมเอาสัก 5 update new constraint โอเค ใช้ได้ละ คราวนี้เราก็ copy ตัวนี้นะครับ จิ้มที่ตัว scoreboard hero กด command D นะครับ หรือว่า copy ก็ได้ อ๋อ เดี๋ยว ไม่มา เอาเครื่องมันช้าเนี่ยนะครับ ลากมันมาแล้ว เปลี่ยนชื่อก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวจะเลอะ เปลี่ยนชื่อเป็น scoreboard monster แล้วก็ย้ายมันมาครับ มาละ โอเค ตัวนี้ขอดู size property หน่อย โอเค ยังไม่มีอะไรนะครับ เราก็กดที่ตัวมัน scoreboard monster command ค้างไว้ไปที่ scoreboard hero แล้วก็ pin ง่ายสุดนะครับ equal width equal height ให้เท่ากันเลย update frame โอเค ไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ช่างมันก่อน กดตัวนี้จิ้มที่ scoreboard monster นะครับ แล้ว command ค้างไว้ เราจะให้อยู่ center ของ monster เหมือนเดิม ก็จิ้มไปที่ monster นะครับ กดที่ align horizontal center update new constraint อ่ะอยู่ตรงกลางของรูป monster แล้วนะครับ คราวนี้ก็สุดท้ายจิ้มไปที่ตัว scoreboard monster แล้วก็จิ้มไปที่ตัวนี้แล้วกัน นี่ครับ scoreboard hero ไปที่ alignment เราก็ vertical center เลยให้มันเท่ากันในด้านนี้เห็นไหมเรียบร้อย คราวนี้เราจะเอาตัวสัตว์ประหลาดลงมาใช่ไหมครับ เราก็จิ้มไปที่ monster นี่ขอดู size property นิดนึง Trailing Edge Super View โอเค ไปที่ monster แล้วก็ command ค้างไว้ไปที่ตัว scoreboard monster นะครับ alignment bottom edge ห่างสัก 5 ให้เท่ากับฮีโร่ตัวนี้นะครับ update new constraint โอเค คราวนี้ก็มาดูว่าถูกต้องไหมกดที่ monster นะครับ ไปที่ตัวนี้ดู ดูตัวเนี้ยดับเบิลคลิกที่ align bottom align bottom เนี่ย โอเค ต้องเป็น scoreboard top เหมือนกับตัวฮีโร่จำได้ใช่ไหมครับ มันจะได้ขึ้นมายืนอยู่บนนี้ โอเค คราวนี้ก็ใส่ตัวนี้เข้าไป image view นะครับ จะใส่ตัวเนี้ยแสดงสถานะเข้าไปข้างบน ลากมาเลย เปลี่ยนรูปเป็น อันไหนอะที่เราเตรียมมา status board โอเค นี่นะครับ เห็นไหมฮะเนี่ยอันเริ่มเลย ทำเหมือนเดิมเลยครับ ผมก็คลิกตรงนี้และคลิกไปที่ view นะครับ ไปที่ pin equal width equal height เอ้ย ยังไม่ add ยังไม่อัปเดตเฟรมนะครับ ไม่งั้นมันใหญ่เกินไป โอเค จิ้มมาที่ status board แล้วก็ เหมือนเดิมครับ size property equal width double click เข้าไป เปลี่ยน multiplier แล้วแต่เราถนัดเอาสัก 0.7 ก็น่าจะโอเคนะครับ 0.7 ของขนาดความกว้างของจอนี่ โอเค มันยังน่าเกลียดอยู่ใหญ่มาก เราไปที่ status board ก่อน แล้วดับเบิลคลิกที่ equal height เปลี่ยน multiplier equal height เป็น เท่าไหร่ดีนะ เอาสัก 0.13 แล้วกัน ปรับเองนะครับ ลองปรับเป็น 0.2 0.1 อะไรก็แล้วแต่ เห็นไหมเริ่มขนาดเริ่มโอเคละ คราวนี้เราก็จิ้มไปที่ status board ผม command ไปที่ view นะครับ command ค้างไว้แล้วจิ้มไปที่ view ผมจะให้อยู่ตรงกลางก็ไปที่ pin แล้วก็ horizontal center กลางแล้วเห็นไหมครับ อยากให้อยู่ข้างบนก็เหมือนกัน จิ้มที่ตัวนี้ status board แล้ว command ไปที่ view ไปที่ alignment แล้วก็ ไม่ใช่ top edge 0เลย ชิดข้างบนสุดเลยนะครับ ดูผลลัพธ์ใช้ได้ไหมครับ ลองรันดู ดูดีทีเดียว <laughs> ลองเปลี่ยนดีไว้เล่นดูนะครับ ไปเปลี่ยนกันเอง แล้วก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาใส่ตัว status ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัว feature สมบัติ แล้วก็ตัวรูปฟันดาบตรงนี้ครับ ใครว่างก็ลองทำดูเลย ถือเป็น exercise แล้วกันนะครับ เป็นบทเรียน เป็นแบบฝึกหัดครับ ทำเสร็จไม่เสร็จยังไง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาบอกให้ว่าต้องใส่อะไรยังไงนะครับ ฝึกความคล่องไป โอเค วันนี้พอแค่นี้นะครับ
คลิปการสอนดูเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.itecsoftware.co.th ที่เมนู Programming ถ้าใครมีคำแนะนำอะไร หรือจะมาช่วยผมสอนเพื่อให้ความรู้แก่ส่วนรวม ก็message มาหาผมได้ที่ facebook.com/itecsoftwareth หรือจะเข้าไปที่ Facebook แล้วค้นหาคำว่า ITEC Software Thailand ก็ได้ ถ้าใครถูกใจคลิปที่ผมสอน ก็ช่วยไปที่ Facebook Page และกระทืบไลค์ด้วยครับ ขอบคุณครับ